เหล้าเมามาอย่างงี้
ปกติเคยทราบแค่ว่าดื่มสุรา
ใช่ ใช่ใช่ค่ะเขาก็จะเมา เป็นปกติอยู่แล้วไง มาล้มอยู่ทางซอยเข้าบ้านอะของเช้าของวันอาทิตย์อะตี 5:30แล้วทีนี้ว่าคนในซอยเขาเจอเขาก็เลยตอนแรกเขาคิดว่ายายที่อยู่ข้างบ้านเขาตอนประมาณตี 4ตี 5แกจะชอบออกไปเก็บหาของอะเหมือนแกเก็บของเก่าแกก็เลยเขาก็เลยคิดว่ายายเขาก็เลยไปเรียก บ้านยายแต่มาดูแล้วไม่ใช่ มาเป็น ลูกชายไงเขาก็แต่จังหวะเปิดประตูออกมาดูก็เลยใช่ก็เลย
ครับ
ช่วยกันไอ้นี้เขาขึ้นไปบนบ้านแต่ตอนนั้นน่ะเขาไม่ได้เป็นอะไรเขา ก็ยังแบบเหมือนเดินได้อยู่แต่ทีนี้ก็เอาขึ้นไปนอน ชั้น 2ข้างบนน่ะ
ครับ
เขาก็นอนหลับ นอนหลับเขาก็มีเสียงกรนก็คือปล่อยให้เขานอนเพราะว่าปกติเวลาเขามาเมามาเขาก็จะเป็นอย่างงี้อะเขาก็นอนเขาก็หลับเดี๋ยวถึงเวลาเขาก็ตื่นอะไรแบบนี้แต่พอประมาณสัก 3 โมงกว่า
ครับ
ขึ้นไปจับตัวเขาแล้วตัวเขาแข็งไปแล้วเงี้ยก็เลยเอามือไปอำที่จมูกแล้วเขาก็ไม่หายใจไงก็เลยเอาไปส่งโรงพยาบาลประมาณถึงโรงพยาบาลน่าจะประมาณ 5 โมงหรือก่อน 5 โมงเย็นนี่แหละของวันอาทิตย์อะค่ะ แล้วก็เข้าห้องฉุกเฉิน
ครับซึ่งตอนนั้นคุณแม่ทราบไหมครับว่า อาการน่าจะมาจากอะไรณตอนนั้น
ไม่ทราบค่ะ
อืมพอไปถึงคุณหมอเขาบอกว่ายังไงบ้างครับอาการ
คุณหมอเขาก็ ปั๊มหัวใจแล้วก็ ให้ออกมานั่งรอข้างนอกก็ ประมาณ สัก ทุ่มทุ่มกว่าๆหรือ 2 ทุ่มนี่แหละเขาก็ เรียกเข้าไปบอกว่า เหมือนเขาตรวจปัสสาวะอะแล้วเขาพบสารเสพติดแล้วเหมือนกับ สมองเขาก็ตายไปแล้วอะ ตายไปแล้วแล้ว เขาบอกว่า 100% น่ะคือตอนเนี้ยเขาจะเหลือแค่ 20% นะอะไรแบบเนี้ย เพราะว่าเหมือนกับว่าเขาขาดออกซิไอ้นี้ด้วยไงเขาขาดออกซิเจนไปประมาณ ไม่รู้ว่าขาดอะไรอะประมาณ40นาทีแล้วก็ขาดอะไรอีกอย่างไม่รู้8นาที
ครับ ครับ
คุณหมอเขาก็บอก
อ๋อ ที่ผ่านมาคุณแม่เคยทราบครับ
ไม่ทราบอะเพราะว่าเขาทำอะไรเขาจะไม่มาทำในบ้านเขาจะออกไปทำข้างนอก
ครับ
เขาจะไม่ให้รู้ไม่อะไร
ขอโทษคุณแม่นะครับตอนนั้นที่คุณหมอบอกว่าพบสารเสพติดในปัสสาวะตอนนั้นคุณหมอได้แจกแจงไหมครับว่ามีสารอะไรบ้าง
ค่ะ ไม่ได้แจ้ง
วันนี้หลังจากที่รับศพน้องไปแล้วจะไปบำเพ็ญกุศลที่วัดไหนครับ
วัดไซค่ะ
ตรงแถว พระราม 3ไหมครับ
มันแถวบางคอแหลมอะไม่รู้ว่ามันแถวพระราม 3หรือเปล่า
สวดทั้งหมดกี่คืนครับคุณแม่
3 คืน
คุณแม่ตอนนี้มันมีหลายคนที่เขาตั้งข้อสังเกตว่าการในปัจจุบันมันมีการแพร่ระบาดของยาเสพติดที่เรียกว่าเคนมผงอย่างเงี้ย
ค่ะ
คุณที่ สูญเสียจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ครับอยากจะเตือนหรืออยากจะบอกอะไรกับ คนที่ยังแบบยังใช้ยาลักษณะประเภทนี้บ้างไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็อยากจะเตือนว่าถ้าเป็นไปได้ก็อย่าไปยุ่งกับมันอะไรแบบนี้ค่ะ เพราะก็ไม่อยากให้มันเกิดเหตุการณ์อย่างนั้นกับคนอื่น